เคยได้ยินเรื่องนักเตะโฮมโกรนกันไหมครับ มันคืออะไร และทำไมถึงทำให้นักเตะเหล่านี้เนี่ยค่าตัวแพงเหลือเกิน มันพิเศษกับคนอื่นๆยังไงกันแน่ ทำไมมันถึงยากเหลือเกินที่ต้นสังกัดเนี่ยจะปล่อยนักเตะเหล่านี้ออกจากทีม ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ นักเตะโฮมโกรนเด็กถิ่นสุดซ่า ค่าตัวแพงยับ เคยสงสัยกันไหมเลยครับว่าทำไมเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องยอมจ่ายค่าตัวตั้ง 100 ล้านปอนด์เพื่อซื้อตัวแจ็คกิลลิตอะไรทำให้ดีแคนไลท์ค่าตัวมากกว่า 100 ล้านปอนด์กองหลังระดับแฮร์รี่แม็กไกวร์เลสเตอร์โกแมนยูได้ยังไงให้ได้ถึง 80 ล้านปอนด์หรือแบ็คขวาอย่างเบนไวท์ที่ฟอร์มดีขึ้นมากับไบรตันแต่ยังไม่ได้พิสูจน์อะไรเลยอาร์เซนอลต้องจ่ายถึง 50 ล้านปอนด์เพื่อให้ได้ตัวมาหรือล่าสุดกับเมสันเมาท์นักเตะที่จนถึงตอนนี้ก็ยังมีผลงานกับแมนยูไนเต็ดไม่เป็นชิ้นเป็นอันมีแต่อาการบาดเจ็บตอนย้ายจากเชลซีก็เหลือสัญญาแค่ปีเดียวแต่สุดท้ายค่าตัวก็ตั้ง 60 ล้านทำไมนักเตะอังกฤษเนี่ยมันถึงแพงขนาดนั้นครับหลายคนพุ่งเป้าคำตอบมาที่การเป็นนักเตะโฮมโกรนของผู้เล่นเหล่านี้แหละครับเพราะเป็นโฮมโกรนนี่แหละมันถึงแพงใครๆก็ต้องการตัวตามหลักเศรษฐศาสตร์เมื่อความต้องการมากกว่าของที่มีอยู่ราคามันก็แพงตามความต้องการเหล่านั้นหลักการง่ายๆแล้วทำไมนักเตะโฮมโกรนถึงต้องเป็นที่ต้องการขนาดนั้นเลยครับมันก็เนื่องมาจากการที่ผลงานของทีมชาติอังกฤษมันช่างสวนทางกับระดับสโมสรทีมอังกฤษมากมายครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาร์เซนอลเชลซีหรือว่าลิเวอร์พูลทำผลงานได้ดีในฟุตบอลยุโรปแต่กับทีมชาตินักเตะที่รวมตัวกันแม้ว่าชื่อชั้นจะเป็นยอดเหมือนยุคทองเมื่อฟุตบอลโลกปี 2002 ที่มีซูเปอร์สตาร์ล้นทีมแต่กลับมีผลงานไม่เป็นอย่างที่ต้องการทีมชาติอังกฤษที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ให้กำเนิดโมเดิร์นฟุตบอลขึ้นมากลับมีแชมป์โลกมาประดับบารมีแค่หนึ่งสมัยเมื่อ 50 กว่าปีที่แล้วครับนั่นเลยทำให้สมาคมฟุตบอลอังกฤษเนี่ยหรือว่า FA จำเป็นต้องทำอะไรสักอย่างก่อนที่อะไรจะสายเกินแก้เดิมทีครับการลงทะเบียนนักฟุตบอลที่เล่นในพรีเมียร์ลีกไม่มีกฎเกณฑ์อะไรมากนักไม่มีกฎผู้เล่นต่างชาติเหมือนกับแถวสเปนและอิตาลีด้วยซ้ำโดยเฉพาะเมื่อพวกเขาเนี่ยเข้าร่วมกับสหภาพยุโรปนักเตะยุโรปทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาทำงานในอังกฤษอย่างไม่มีอะไรมาขวางได้นักเตะนอกสหภาพก็ขอแค่มีใบอนุญาตทำงานหรือว่า work permit แค่นั้นก็เพียงพอแล้วครับแต่ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปครับเมื่อกฎโฮมโกรนเข้ามาที่บอกว่าทีมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะต้องลงทะเบียนนักเตะโฮมโกรน8คนนะจาก 25 คนที่สโมสรเนี่ยจะส่งชื่อได้ผู้เล่นเหล่านั้นคือนักเตะที่อยู่ในอะคาเดมี่ของทีมในท้องถิ่นอย่างน้อย 3 ปีในช่วงอายุก่อนที่จะ 21 ปีบริบูรณ์นักเตะเหล่านั้นครับไม่จำเป็นต้องมีสัญชาติอังกฤษก็ได้ครับแต่เขาต้องอยู่กับทีมในท้องถิ่นมาก่อนจะ 21 ปีเท่านั้นยกตัวอย่างพอล ป็อกบาครับที่เป็นฝรั่งเศสหรือว่าแซดนาบี้ที่เป็นนักเตะเยอรมันเหล่านี้ก็เป็นนักเตะโฮมโกรนเหมือนกันครับนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราจึงเห็นหลายทีมในระยะหลังไปเฟ้นหาตัวแร่ดิบตามทวีปอเมริกาใต้แอฟริกาหรือว่าทีมชาติอื่นในยุโรปเพื่อเอามาปลุกปั้นยกตัวอย่างครับอย่างอเลฮันโด กานาโชดาวรุ่งฝีเท้าดีที่แมนยูเนี่ยไปสอยมาจากแอตมาดริดตั้งแต่ยังเป็นเด็กเมื่อปี 2020 ตอนนี้ขึ้นทีมชุดใหญ่แล้วอายุเพิ่ง 19 ปีรอครบ 21 ก็ลงทะเบียนเป็นนักเตะโฮมโกรนได้เลยแต่ก็เช่นเดียวกันครับต่อให้คุณเนี่ยจะเป็นนักเตะอังกฤษก็ใช่ว่าจะเป็นผู้เล่นในโควต้าโฮมโกรนเสมอไป ยกตัวอย่างเอริกไดเออร์ที่เพิ่งย้ายจากสเปอร์ไปบาเยิร์นเมื่อไม่นานมานี้ครับเขาเป็นคนอังกฤษโดยกำเนิดแต่ย้ายไปอยู่โปรตุเกสตั้งแต่ยังเด็กตามครอบครัวโตมาในศูนย์ฝึกของสปอร์ติ้งลิสบอนกว่าจะย้ายมาอยู่สเปอร์เขาก็อายุ 20 ปีแล้วดังนั้นเขาจึงไม่ใช่นักเตะโฮมโกรนตามกฎครับแต่ปัญหาก็คือใช่ว่านักเตะที่จะเอามาลงทะเบียนเนี่ยจะเป็นใครก็ได้ครับมันก็ต้องเป็นนักเตะที่ต้องใช้งานด้วยไม่งั้นลงชื่อไปแล้วใช้งานไม่ได้กันนับว่าเสียของนักเตะโฮมโกรนที่ฝีเท้าดีจึงเป็นที่ต้องการอย่างมากโดยเฉพาะกับทีมใหญ่ครับที่นักเตะตัวหลักหลายคนก็มักจะเป็นนักเตะที่ซื้อมาจากต่างประเทศนั่นเองครับคิดว่าแค่นั้นจะจบหรือเปล่า <laughs> ไม่เลยครับเพราะถ้าคุณเนี่ยเป็นสโมสรชั้นนำที่ได้ไปเตะฟุตบอลสโมสรยุโรปผู้เล่นโฮมโกรนเนี่ยจะต้องมีนิยามมากขึ้นไปอีกซึ่งยูฟ่ามีนโยบายให้ทีมต่างๆเน้นการพัฒนานักเตะจากศูนย์ฝึกเยาวชนของตัวเองมากกว่าการซื้อจึงมีกำหนดว่า1ทีมเนี่ยสามารถส่งชื่อนักเตะร่วมการแข่งขันได้25 คนโดยที่8 คนจาก 25 คนนั้นต้องเป็นนักเตะโฮมโกรนของทีมในประเทศและอีก4 คนเป็นนักเตะโฮมโกรนของสโมสรนั้นๆเองโดยที่4 คนนั้นจะนับรวมกับ8ผู้เล่นโฮมโกรนที่ลงไปก่อนหน้านั้นแล้วหรือไม่ก็ได้ครับนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะต้องเก็บนักเตะอย่างสกอตแม็กโทมิเน่หรือมาคัสแรดฟอร์ดเอาไว้นั่นเองครับหลายคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าแล้วประเทศอื่นล่ะเขามีกันไหมเนี่ยไอ้กฎเนี้ยคำตอบคือไม่มีครับหลายชาติชั้นนำในลีกยุโรปไม่มีกฎนี้แต่จะต้องทำตามก็ต่อเมื่อเข้าร่วมรายการฟุตบอลยุโรปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูโรปาลีกหรือคอนเฟอเรนซ์ลีกเท่านั้นครับแล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าทีมเหล่านั้นลงทะเบียนนักเตะโฮมโกรนไม่ได้ตามจำนวนที่กำหนดไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกหรือยูฟ่ามันก็ไม่มีการลงโทษรุนแรงใดๆเพียงแค่จำนวนที่ลงไม่ได้โควต้าในการส่งชื่อก็จะลดลงไปเท่านั้นเองครับสมมุติว่าทีมของคุณเนี่ยไม่สามารถหานักเตะโฮมโกรนมาลงทะเบียนได้เลยแม้แต่คนเดียวคุณก็จะโดนตัดโควต้าไป8คนส่งชื่อได้เพียง17คนเท่านั้นครับแต่มันก็ไม่ได้น่าห่วงขนาดนั้นครับเพราะยังมีกฎที่เอาไว้สำหรับพัฒนานักเตะเยาวชนคือนักเตะของทีมที่อายุยังไม่ถึง21ปีจะส่งชื่อมากี่คนก็ได้ไม่จำกัดจำนวนดังนั้นต่อให้ไม่มีแข้งโฮมโกรนเลยแต่มีนักเตะชั้นดีที่อายุไม่ถึง21อยู่กับทีมมาปีหรือว่า2ปีก็มาลงทะเบียนเสริมได้หมดครับนักเตะอย่างกาเบรียลมาติเนลลี่ของอาร์เซนอลเนี่ยในฤดูกาลที่แล้วเขายังมีอายุแค่21ปีดังนั้นการใส่ชื่อเขาลงไปก็ไม่กินโควต้าผู้เล่นของอาร์เซนอลครับอย่างไรก็ตามครับเกมมีการเปลี่ยนเล็กน้อยจากการที่ประเทศอังกฤษตัดสินใจออกจากสหภาพยุโรปหรือที่เราเคยได้ยินกันในข่าวต่างประเทศนะครับว่าเบรกซิตนั่นทำให้อังกฤษไม่สามารถเข้าถึงตลาดแรงงานเสรีได้อีกต่อไปนักเตะที่ไม่ใช่คนท้องถิ่นแต่ย้ายเข้ามาเนี่ยต้องขอ work permit ทั้งหมดจากเดิมที่คนยุโรปไม่ต้องขอแต่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องโฮมโกรนโดยตรงครับคือการที่สโมสรต่างๆจะไม่สามารถดึงนักเตะต่างชาติที่อายุต่ำกว่า18ปีได้อีกต่อไปครับมันอาจจะส่งผลบ้างที่นักเตะต่างชาติเข้ามาเป็นโฮมโกรนตั้งแต่อายุยังน้อยแบบสมัยป๊อกบาน้อยลงไม่ใช่ว่าจะไม่มีเลยนะครับแต่อาจจะเข้ามาตอนอายุ18ปีมันก็ยังทันเป็นนักเตะโฮมโกรนได้อยู่แบบกานาโช ที่ยกตัวอย่างไปครับ ข้อเสียคือตอนอายุ 18 นักเตะที่มีแววดี มันเห็นภาพชัดแล้ว ทีมต้นสังกัดก็จะปล่อยตัวยากขึ้น ไม่เหมือนกับไปฉกมาแต่เด็ก แต่มันก็อาจจะส่งผลดีต่อทีมต่างๆครับที่จะได้ใช้งานนักเตะดาวรุ่งที่เป็นเด็กท้องถิ่นมากขึ้นตามไปด้วยครับ นั่นก็เลยคือเหตุผลที่ว่าทำไมเนี่ยทีมอย่างแมนซิตี้ต้องยอมจ่ายเงินแพงๆ เพื่อซื้อแจ็คกิลลิตไม่ใช่แค่เขาเป็นนักเตะโฮมโกรนแต่เขาเป็นนักเตะท้องถิ่นที่มีศักยภาพสูงด้วย นักเตะอย่างฟิลโฟเดนก็ได้โอกาสตอนเป็นดาวรุ่ง หรือนักเตะอย่างนาธานอาเก้คายวอลเกอร์ก็เป็นส่วนสำคัญในทีมของเป๊ปที่ได้มาในราคาที่สูงอยู่เหมือนกัน เช่นเดียวกับอีกหลายทีมครับที่ต้องมีนักเตะลักษณะนี้เป็นตัวหลักในสโมสร ยิ่งสร้างขึ้นมาได้มาก ทีมก็ยิ่งได้เปรียบในเรื่องจำนวนตัวผู้เล่นให้เลือกส่งลงทะเบียนและเลือกใช้งานครับและเป้าหมายที่ตั้งไว้ว่าจะพัฒนาทีมชาติเนี่ยได้ผลบ้างหรือเปล่า ทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่เข้าไปชิงชนะเลิศในฟุตบอลยูโรปี 2020 จากการที่ห่างหายไปหลายปี ขณะที่ทีมชาติอังกฤษชุด U21 ก็คว้าแชมป์ยูโร U21 เมื่อปี 2023 ที่ผ่านมา ส่วนถ้าถามว่านักเตะโควต้าโฮมโกรนคนไหนเนี่ยที่เริ่มดูน่าสนใจบ้าง ก็แทบอยากจะยกทีมชาติอังกฤษชุด U21 ที่คว้าแชมป์ยูโรเมื่อปีก่อนขึ้นมาเลยครับเพราะอุดมไปด้วยสตาร์ดาวรุ่งเพียบ อย่างผู้รักษาประตูเจมส์แทฟฟอร์ดเด็กปั้นของแมนซิตี้ที่ปัจจุบันเนี่ยเป็นมือหนึ่งของเบอร์ลี่แล้ว เจมส์การ์เนอร์จากกองกลางถูกปรับมาเป็นแบ็คขวาเด็กปั้นของแมนยูที่แฟนบอลของทีมก็ยังงงว่าขายให้กับเอเวอร์ตันไปได้ยังไงแค่ 9 ล้านปอนด์แถมไม่มีเงื่อนไขซื้อกลับอีก หรือแบ็กซ้ายแม็กแอรอนที่ลงเป็นตัวจริงให้นอริชไปแล้ว 200 กว่านัดทั้งที่อายุเพิ่งจะเหยียบ 24 ปี ปัจจุบันอยู่กับบอร์นมัธเซนเตอร์ฮาฟเลวี่โควิลจากเชลซีอายุเพิ่งจะ 20 ปี และอยู่กับชุดใหญ่ของสิงห์บลูคู่หูของเขาคือเทเลอร์ฮาวเวิร์ดเบลลิสกัปตันทีมที่สูงถึง 189 เซนติเมตรอายุ 21 ปี เด็กจากค่ายเรือใบที่ให้เซาท์แฮมป์ตันยืมใช้งาน เอมิลสมิธโรของอาร์เซนอลและเคอร์ติสโจนของลิเวอร์พูลสองคนนี้เป็นที่รู้จักอยู่แล้วครับ เป็นนักเตะชุดใหญ่ของต้นสังกัด อีกหนึ่งกองกลางคือมอร์แกนกิฟไวท์ที่เป็นตัวจริงของนอตติงแฮมฟอเรสต์ปีกซ้ายเป็นอังเคลโกเมสที่เป็นเด็กปั้นของแมนยูแต่ขายให้กับทีมดังอย่างริวในฝรั่งเศสไปแล้ว แนวรุกครับโคพาลเมอร์คนนี้เนี่ยแทบไม่ต้องบรรยายสรรพคุณครับของจริงเดอะแบกที่เชลซีเนี่ยซื้อไปจากแมนซิตี้อีกคนคือแอนโทนีกอร์ดอนที่ตอนนี้อยู่กับนิวคาสเซิลเคยเป็นเด็กฝึกของลิเวอร์พูลและเอเวอร์ตันมาก่อนด้วย เขาได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ด้วยนะครับ ดาวรุ่งท้องถิ่นไม่ได้มีกันแค่นี้แน่นอนครับ ยังมีอีกมากที่น่าจับตามอง การสร้างกฎนักเตะโฮมโกรนก็เพื่อให้ผู้เล่นเหล่านี้ได้เติบโต ได้มีโอกาสพัฒนาศักยภาพ แทนที่จะไปเอาตัวต่างชาติมาสุมรวมกัน เป็นวิธีการสร้างที่ยั่งยืน และหวังผลไปถึงอนาคตได้ ซึ่งถ้ามัน work สุดท้ายอังกฤษเป็นแชมป์รายการใหญ่ ๆ ได้ ก็อาจจะมีชาติอื่นๆ พยายามทำตามอีกก็เป็นได้ครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ